ครับ ตอนนี้เป็นสามัคคีเท้าจากโรงเรียนบ้านเขา30อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ จังหวัดสระแก้วด้วยกำลังมาช่วยกันย่ำนะครับนำมาโดยท่านผอ.เองเลยวิจิตรานะครับนี่ คุณครูนักการก็มาด้วย
เนี่ย
เป็นหัวหน้าใหญ่
เหยียบ
คุณครูจะสวยกับเขาหน่อยหนึ่งเพราะถ่ายรูปไม่เหมือนเขา นะครับ
ดูพัก
ในนักเรียนกลับไปบ้านก็เปิดอวดแม่ได้นะชื่ออะไรแนะนำตัวเองรู้จักเลยไหมที่บ้านมีคอมไหมล่ะ
มี
เดี๋ยวเปิดดูได้เดี๋ยวครูให้ดูเดี๋ยวเปิดดู ก็ช่วยกันย่ำเดี๋ยวฝีมือหนูนะเนี่ยอิฐเป็นยังไงเดี๋ยว ถ้าเละนะเปิดดูได้เปิดดูได้
บ้านหนูมี
เดี๋ยวเปิด กลับไปเปิดดูได้นะ
อุ้ย
เหยียบวิธีการเหยียบก็คือเหยียบให้ละเอียดนะ
มาสิ
ให้มันเข้ากันอย่าให้มีเป็นก้อนถ้าเป็นก้อนเนี่ย เวลาเราเข้าก้อนเนี่ย มันเข้ากันไม่สนิทมันจะทำให้อิฐเราแตกนะครับคุณภาพของอิฐไม่ดี เขาบอกว่าอิฐหรือดินที่ไหนก็ได้เหยียบแล้วเราสบายเท้า นั่นแหละใช้ได้ไม่แตกนะ
โอ้ไม่ที่ลงเต็ม
คุณครูไม่เอาสักหน่อยเหรอ เดี๋ยวผมก็จะถอดรองเท้าไปเหยียบด้วยแล้วนี่เดี๋ยวสนุกสนุกแล้วนี่
ลำวงเทียนยันนุ่น
เหยียบมันกว้างไปหน่อย
เดินลำวงกันอ่ะมันดี
เดินเป็นวงแบบที่เรานวดข้าวน่ะ ใครเคยนวดข้าว <laughs> ใครเคยนวดข้าวเอาควายที่เขาไป เดินย่ำกันไป หนุ่มๆช่วยนักการก็สักหน่อยเนี่ยใช้แรงเยอะนะเนี่ย ตรงนี้ใช้แรงเยอะนะครับ มันจะรู้สึกจะเหนื่อยเอาเพราะเราขุดน้อย ต้องใช้อย่างนั้นแหละใช้อย่างนั้นแหละคุยขึ้นมา ครับให้น้ำไหลลงไป ต้องคุยแบบนี้
มันอยู่
ตะลุมบอล
อันนี้เอาให้เละเอาให้หนุกหนาน
อยากล้มเดี๋ยวไปหน่อย
มาเลย กันเชือกบ่ตอนนี้
เอา
พักกันลงเทไปเลยนะ
คุก
พี่จังอย่างนะอยู่อันนี้อยู่โรงเรียนนี่นะ
สีธรรมชาติเหยียบลงไปเหยียบลงไป
อุ้ยสะดุดล้ม
ล้ม